เรื่องจำนวนคนคุณบอกไปแล้วว่าให้ทหารผมว่าแบ่งไปชั้นไหนบ้างบอกแค่นี้เดี๋ยวทหารผมน่าจะจัดการกันเอาเองคุณบอกไปแล้วว่าให้ hold position ชั้นไหนบ้างดาดฟ้าสี่
ยังเหลืออยู่เอาไหม
แล้วแต่คุณสั่งได้เลยเดี๋ยวเขาแบ่งจัดการจำนวนคนเขาเอง
แบ่งคนมากันข้างล่างด้วยดิ
ตึกนี้มีกี่ชั้นวะ ห้าชั้น
ให้ไวยิงช้าถ้าศัตรูมาดันมามันจะช้า
เข้าทางทิศไหน สองแปด
แบ่งกำลังพลไปชั้นสามชั้นสี่ไปกระจายกำลัง
สองแปด
ชมพู่อยู่ไหน
อยู่จุดไหนกันตอนนี้
จุดสี่จุดสี่ กำลังขึ้นไปตอนนี้เรายึดละ
โอเคชมพู่ชมพู่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะโอเคชมพู่ใช่ไหม ขอขอพยาบาลหน่อย ที่ชุบที่ชุบมีอยู่แต่ว่าขอพยาบาลหน่อย
อ๋อไม่มีว่ะ
ไม่ดี อาวุธ
ไอ้เหี้ยพี่เมจี้เออ
ทำไมอ่ะ
ไปเลยงั้นไปเลยงั้นไปเลยไม่เป็นไร
ดูอ่ะไม่ได้
ไปจะเอาถุงเลือดไป
ชมพู่ชมพู่ไปเลยไปเลย
เอ้ยเราต้องไปยึดจุดสี่คืนปะ
สแต็กบันไดไว้สแต็กบันไดคาดว่า กูจะขึ้น
ไปดิ
ว่ามันยิงมา
กำลังไปกำลังไป กำลังลงไปรอสักครู่
แจ้งเลยนะถึงชั้นสองแล้วแจ้งชั้นสามแล้วแจ้งแจ้งเลย มีไปที่ตึกแล้วด้วยตอนนี้
ชั้นสองแล้วถึงชั้นสองแล้ว
แต่ตอนนี้ศัตรูมาที่ตึกแล้ว แม่เหมือนมีเสียงคนดาว
จำนวนหนึ่ง
ครับตอนนี้อยู่บริเวณใกล้ตึกสี่
ทำทำขโมยพีอาไปหนึ่งไปหนึ่งคันเลยด่วนเลยไม่งั้นสู้ไม่ได้
ตอนนี้ผมอยู่บนตึก
รายงานว่า เดี๋ยวจะรายงานว่าพีอาหลุดนะ
ผู้เพี่มันมีคนที่กำลังจะมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ
เช็คดิเช็คหน่อย
เออเดี๋ยวรำรำรำกำลังจะไปเดี๋ยวรำเอาไปให้ พี ที อาร์ ใช่ปะ
แปดเข้าเข้าคือสองคนแล้วเข้าตีเลย
ได้
ใช่ไอโจรที่อยู่บนภาคพื้นจัดเลย
สองแปด
พี ที อาร์ คันหนึ่งใช่ปะเค เอาได้ใช่ปะ
มาครับ มาครับเป็นผมปืนอีก
ปืนเป็นปืนนะ
เรน
โอเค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 ได้ได้ได้เดี๋ยวครับไป
ฟื้นละมันฟื้นละ
ชั้นสอง
เฮ้ย
ตรงไหน
กูเคลียร์เอง
โจรเร็ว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 
เข้าตึกเลยอะพี่
เลย พี อาร์ เสริมแล้วใครเป็นฐานราบโจมตีได้เลย
ระวังระวังยิง friendly กันเองมองด้วย กูช่วยเอง
ตรงไหนบ้างนะพี่ลิกตรงบริเวณรอบๆตึกที่เราเฝ้าอยู่ใช่ปะ
friendly friendly แจ้งมาในวอลว่า friendly พวกกูที่ตึกเหรอตึกชั้นหนึ่งเหรอ ตึกตึกสองชั้นนั่นน่ะแจ้งว่า
อุ้มกูสิอุ้มกูสิ ปล่อยปล่อยปล่อยกูดิเฮ้ยปล่อยกูสิเฮ้ยปล่อยกูก่อน
ยาพี่ต้น